อ่า สบายดีนะฮะ มื้อนี้ที่สิบสี่แล้วเนาะ อ่าเฮาก็ ลกหอมขาย ขายเช้าขายแลงไปซะแหละเมื่อวานนี้ก็ ลกไปแล้ว มื้อนี้ก็ลกรอบเช้าตาม ออเดอร์เพิ่นสั่งมา นกเขา นกเขา ตุกตุกตรูตุกตุกตรูนี่ <laughs> นกเขานี่ บ่แม่นนกเขาโอ้คันม่วนดีขนาดเว้ยมื้อเช้า ซอกได้ตุ้มกันแล้วจิไปเอามาอีกสองคู่ ตีกันน่ะนกอันนี้บ่สร้างอยู่ดีอะ อืม ตุกตุกตรูตุกตุกตุกตูตุกเด้ เกลือปลาก่อนโอ้ บ่ได้เกลือปลาแท้นี่ ตุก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  โอ้ เป็นตาต้มเลยได้นี่นะ ตาปิ้งเลยได้นี่ ปลาครึ่ง นี่ เกลือจะน้อยมาไล่มาไล่มาเลย นี่ จวด เห็นบ่นวดยาวๆห้างแดงๆปลาครึ่งเลย อ่ะ กินเต็มที่ขี้เต็มส้วม <laughs> เห็นบ่ ตักเอาสบายนี่ จักหน่อยจะสิปลูกหอมป้อมมานี่ เอาซีน่านมานี่ ป้อมก็เริ่มมาแห้ง เบิ่งเบิ่งนวดยาวๆแล้วแม่นเลยแหละโอ้ปลาปลาเครื่องนี่ได้เรื่องเว้ยใหญ่ไว ปลาเพี้ย นี่เห็นบ่มันเริ่มมาแล้ว ซอกตุ้มมาใส่นกเขาอีกก่อน จะสองสามคู่ไว้นี่ห้องฟังให้